วันนี้เราจะมารีวิว deck การ์ดโปเกมอน อี เอ็กซ์ Compact Deck กันครับ อันนี้จะเป็น สอง deck อยู่ในอยู่ในอันเดียวกันนะครับ แต่จะมีครบ หกสิบ ใบนะครับ เพราะ อี เอ็กซ์ Compact Deck หนึ่งซองจะมี สามสิบ ใบนะครับ งั้นมาเริ่มกันเลย ใบแรกนะครับ เป็นเนโมครับ ใบนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ว่ามันอยู่ใน อี เอ็กซ์ Compact Deck หรือผมเอามาเสริมเองนะครับ <laughs> ใบนี้นะครับจะจั่วการ์ดสามใบสามใบจากสำรับการ์ดนะครับ ผมจะแยกตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมเอามาเสริมเองแหละครับ เป็น Master Ball นะครับ เลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรานะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือและสับสำรับการ์ดนะครับ ก็เป็น Ace Spec ที่โกงอยู่นะครับ ใบต่อไปอันนี้ผมมั่นใจแล้วว่ามันอยู่ใน อี เอ็กซ์ Compact Deck มันคือโปเกมอน Catcher นะครับ ทอยเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าออกหัวเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวสลับกับโปเกมอนบนบน bench ตำแหน่ง สลับโปเกมอนบน bench กับตำแหน่งต่อสู้นะครับ ก็เหมือนกับคำสั่งบอสนั่นแหละครับ แต่ก็ต้องทอยหัวต้องเป็นต้องไปเห็นหัวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน E Compact Deck ของโคไรดอนนะครับ เป็นลูคาริโอ deck นี้ผมสุ่มได้เป็นของอยู่ในโคไรดอนนะครับ เอ่อเอาเวทนัคเคิลใน turn ก่อนของฝ่ายตรงข้าม ถ้าโปเกมอนต่อสู้ฝ่ายเราหมดสภาพ ด้วย damage ของธาตุต่อสู้ การโจมตีการโจมตีนี้จะเพิ่ม damage อีกร้อยยี่สิบก็ถือว่าโกงพอๆตัวนะครับ แล้วก็ท่าด้านล่าง เร็วความความเร่งความเร็วพุ่งชนร้อยยี่สิบ turn ถัดไปของฝ่ายเราเราจะใช้ทัก skill นี้ไม่ได้ครับ ก็ถือว่าโกงๆอยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่สำหรับผมก็ไม่ได้โกงมาก เลือกพลังงานพื้นฐานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามดู แล้วก็นำขึ้นมือแล้วก็สับสำรับการ์ดครับ เอ้ยไม่ต้องสับสิครับ มันไม่ต้องสับนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เนโมครับ แล้วก็เนโม อ่ะ อันนี้เจ้าหนูกางเกงขาสั้นนะครับนำการ์ดบนมือฝ่ายเราทั้งหมดใส่เข้าไปในสำรับครับ แล้วก็สับ แล้วก็จั่วการ์ดห้าใบครับ อันนี้ผมได้มาจาก deck พิคาชู อี เอ็กซ์ Compact Deck นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงพอตัวอยู่เลย เพราะว่าสำหรับผมนะครับ อี เอ็กซ์ Compact Deck พิคาชูมันพิคาชูมันไม่ค่อยโกงครับ เพราะว่ามันมาโกงที่ตัวนี้แหละครับ เพราะว่า skill ด้านล่างเนี่ยแหละครับ โดน damage บน bench ด้วยนะครับ ยิ่งพัฒนายิ่งเท่าไหร่ยิ่งโกงนะครับ มันมีอีกร่างหนึ่งนะครับ แต่หาไม่เจอนะครับ อันนี้ก็พลังงานพื้นฐาน เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันไม่พอ อืม อ่า แล้วก็ อี เอ็กซ์ Compact Deck ถ้าจะไม่ผิดผม deck ผมจำได้ว่าซองละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าอันนี้ประมาณนะครับร้อยยี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมีซองละสามสิบใบนะครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆต้องไปเอามา สองซองนะครับ อันนี้เป็นอยู่ใน Compact Deck ครับ เป็นไคเดนนะครับ skill รวบรวมจั่วหนึ่งใบจากสำรับการ์ดครับ เอ่อแล้วก็ skill ถลาลงครับ damage ยี่สิบ อันนี้อยู่ใน deck พิคาชูนะครับ อันนี้ผมเอามาเสริมเองนะครับ ขอเสริมหน่อย อันนี้สำหรับผมนะก็มันเป็นเหมือนตัวสลับชีพมากกว่า เพราะว่าถ้าถ้า turn ถัดไป turn turn ถัดไปนะครับ เมื่อโปเกมอนตัวนี้ได้รับ damage จากค่าต่อสู้นะครับเลือดแค่สามสิบ ถ้าได้รับต่อ damage จากค่าต่อสู้นะครับนับเออวาง damage หกหกสิบนะครับ บนโปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้ใส่ตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็บูบูบีอันนี้ผมน่าจะเอามาใส่เองแหละ อ่า อันนี้อยู่ในพิคาชู อี เอ็กซ์ Compact Deck ครับ skill คำรามสนั่นก็อืม ถ้าโปเกมอนนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ สำหรับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้กับบน bench นะครับ ฝ่ายตรงข้ามเลือกโปเกมอนที่จะวางบนตำแหน่งต่อสู้นะครับ แล้วก็ skill กระแทกไม่ค่อยโกงนะครับ แค่สิบ damage อืม skill ก็ แล้วก็ อ่ะ มาที่ item กันนะครับ Monster Ball ทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวเลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วก็สับสำรับครับ อันนี้พลังงานพื้นฐาน เดี๋ยวผมจะแยกเป็นพลังงานพื้นฐานกับพวก item ก่อนแล้วกัน ขอจัดแป๊บนึงนะครับ Master Ball ใบต่อไปนะครับเป็นพลังงานพื้นฐานสายฟ้านะครับ ก็ เป็นพลังงานนะครับ อันนี้ก็เป็นโปเกมอนที่ผมอธิบายไปแล้วตะกี้นี้ไคเดนนะครับ อ่า อ่า อันนี้ครับคลามิงโก มาจาก deck เอ่อธาตุไฟฟ้านะครับ ของพิกาชู skill ก็โกงอยู่นะครับ ตีปีกกับโฉบ แต่ skill โฉบตัวเองจะได้รับ damage ยี่สิบด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าโกงใช้ได้นะครับเนี่ย งั้นผมต่อเลยแล้วกัน อ่า มานะครับ ไทไคเดนนะครับ เป็นร่างพัฒนาของไคเดนนะครับ ที่ผมอธิบายไป skill คือบินพุ่งชนนะครับ เออเดี๋ยวก่อนนะครับเออ ทำ damage ห้าสิบนะครับกล้องกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ทำ damage ห้าสิบกับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับ โปเกมอนบน bench จะไม่นำ เอ่อจุดอ่อนและความต้านทานมาคิดนะครับ แล้วก็ skill ที่สอง Thunder Blast ครับ เลือกพลังงานไฟฟ้าที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้หนึ่งลูกนะครับ ทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ damage หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวหลักของ deck พิคาชู อี เอ็กซ์ Compact Deck เลยนะครับ คือพิคาชู อี เอ็กซ์ นั่นเองครับ สำหรับผมนะ ตัวนี้ถือว่าก็ไม่ค่อยโกงหรอกครับ แต่ว่าอาจจะ ก็ใช้ได้แหละครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่า โกงอยู่นะครับ นี่นะครับ skill พิคาพันนะครับ ใช้พลังงาน หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวขอส่องไฟก่อนนะครับ แล้วก็ damage สามสิบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ Dynamic Volt นะครับทอยเหรียญหนึ่งครั้งนะครับที่ เท่าก้อยทิ้งพลังงานทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะอยู่กับโมเดลทั้งหมดที่ตำแหน่งทิ้งกายนะครับ ก็เสี่ยงอยู่นะเหมือนกันนะครับ แต่ damage ใช่ย่อยเลยนะครับ ดีอยู่ อันนี้พลังงานพื้นฐาน อันนี้ ได้มาจาก deck อืม เอ่อ เป็นพิของพิคาชู อี เอ็กซ์ Compact Deck นะครับ แต่ว่าบางตัวก็ได้มาจากโคไรดอน อี เอ็กซ์ Compact Deck นะครับ คาโบเนกิ skill แบกครึ่งหลังนะครับ จั่วการ์ดสองใบจากสำรับนะครับ แล้วก็หวด skill หวดต้นหอมนะครับ damage สามสิบก็ ถือว่า ก็ยังปกติอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็พลังงานพื้นฐาน
มีคำถามค่ะ ซื้อมาจากไหนเหรอคะ
อ่า สามารถซื้อได้ที่ดองกี้ดองกี้ร้านสะดวกซื้อ Shopee หรือ Lazada ได้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมเอ่อมันไม่ได้อยู่ใน deck นะครับ แต่ว่าอันนี้เหมือนผมเสริมมาเองนะครับ เพื่อให้ deck นี้มันพอใช้ได้อยู่ ลูกสมุนแก๊งสตาร์นะครับ เลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบน ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งลูกใส่กลับไปด้านบนของ กองการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็ดีใช้ได้อยู่นะครับ ลูกสมุนแก๊งสตาร์ อันนี้พลังงานพื้นฐานนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น item พื้นฐานที่หลาย ๆ คน รู้อยู่แล้วครับ สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ สับโปเกมอนบน bench กับฝ่ายต่อกับโปเกมอน ตำแหน่งต่อสู้นะครับ ตัวตัวนี้นะครับริคุคุราเกะ เป็นตัวที่ดีสำหรับโคไรดอน อี เอ็กซ์ Compact Deck เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเอ่อ อธิบายก่อนนะครับ skill นะครับ เป็น skill แรกนะครับ skill ตี สี่สิบ นะครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ skill ที่สองครับ Double Whip ครับ ตี ทอยเหรียญสองครั้ง damage ของท่าต่อสู้นี้จะคูณหนึ่งร้อยครับ ถ้าถ้าออกหัว เอ่อ ก็ถือว่าโกงใช้ได้นะครับ บางอันผมมาเสริมมาเองนะครับ เช่นอันนี้นะครับบอร์ดฉุกเฉินก็ อืม ผมขอผ่านเลยแล้วกันเพราะไม่ได้อยู่ในอันนี้ ไม่ได้อยู่ใน deck อี เอ็กซ์ Compact Deck อันนี้พลังงานพื้นฐานครับ อันนี้เอ่อ ไฟพลังงานไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็พลังงานพื้นฐาน พลังงานพื้นฐาน ต่อไปนะครับ อันนี้อยู่ในโคไรดอน อี เอ็กซ์ Compact Deck เป็นโมโนคุระเกะนะครับ เป็นร่างก่อนหน้าริคุคุระเกะที่ผมอธิบายไปตะกี้นะครับ skill ดีดกับสาดโคลนนะครับ ดีดทำ damage สิบ ส่วนสาดโคลนทำ damage ยี่สิบนะครับ ก็ ต้องไปรอพัฒนาร่างสองนะครับ ถึงจะเก่ง ผมคิดว่าถ้าริคุคุระเกะอาจจะ ถ้าเอาไปตำแหน่งต่อสู้อาจจะเออหมดสภาพได้นะครับ ต้องเอาวางไว้บน bench แล้วให้พัฒนาร่างก่อนนะครับ ถึงจะเอาไว้บนตำแหน่งต่อสู้นะครับคำแนะนำ ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ อันนี้ก็พลังงานพื้นฐาน พลังงานพื้นฐาน อ่า อันนี้เป็น item นะครับซูเปอร์บอล เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากสำรับการ์ดฝ่ายเรานะครับ อาจจะตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบจาก ในนั้นนะครับ ใช้ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะครับนำขึ้นมือการ์ดที่เหลือใส่กลับเข้าไปในสำรับการ์ดแล้วก็สับครับ ต่อกันเลย อ่ะ อันนี้ริคุคุระเก็บไปแล้ว อ่ะ อันนี้นะครับ สิ่งที่ผมรอคอยมาตั้งนาน ดีกว่าพิคาชูอีกนะครับ เพอร์มอด พัฒนาสามร่างนะครับ skill ก็โกงอยู่นะครับ skill แรกไม่ค่อยโกงนะครับมักโบล damage สี่สิบนะครับของเป็นของพิคาชู อี เอ็กซ์ Compact ครับ มันจะเป็น skill ล่างเลยแหละครับ โกงมากเลย พลังเออมันจะตีแค่หนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่าโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวจะได้รับ damage หกสิบนะครับ ก็สำหรับผมถือว่าโกงใช้ได้ สำหรับมือใหม่ควรซื้อมานะครับ ผมแนะนำก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เอ่อ ผ่านเลยนะครับ ตัวนี้เพราะไม่เกี่ยว อ่า มาแล้วครับ ริโอรุ เป็นโปเกมอนในโคเรดอน อี เอ็กซ์ Compact Deck นะครับ skill ก็ ประจันบานนะครับ ผมขอผ่าน skill ใหม่เลยนะครับ skill ประจันบานทำ damage ห้าสิบและโปเกมอนตัวนี้จะได้รับ damage ยี่สิบนะครับ อืม ก็ ถ้าที่ดูแล้วก็เอาไปเล่นได้เหมือนกันครับ ถ้าใส่เอสเปคเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อไปก็โปเกมอน catcher อธิบายไปแล้ว อันนี้ผมสุ่มได้ไม่เกี่ยว อันนี้มันเป็นของเสริมที่ผมเอามาจาก เอ่อ ของเสริมของอำนาจอนารยะนะครับ เพื่อนผมเล่น deck โบราณ อันนี้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ ผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว อืม อันนี้เนโมจุดสาม อืม เท่าที่ผมดูแล้วก็ เนโมมันก็ไม่ได้ค่อยโกงนะครับ แต่มันก็จำเป็นสำหรับ deck เรานะครับ เพราะว่า บางทีบนมือเราอาจจะไม่ค่อยมีการ์ดนะครับ นี่พลังงานพื้นฐาน พลังงานพื้นฐาน อันนี้อธิบายไปแล้วมันสบอลนะครับ ตอนนี้คือผมรออยู่อย่างเดียวคือโคเลโคเลดอนออกมานะครับ ซึ่งก็ไม่ออกมาสักที ผมขอจัดให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้อุซกกี้นะครับ เป็นของโคเลดอน อี เอ็กซ์ Compact Deck นะครับ ทุบตีแล้วหนีซ่อนนะครับ skill นี้ก็ ทอเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าออกหัว turn ถัดไปถ้าฝ่ายตรงข้าม จะไม่ได้รับ damage ของท่าต่อสู้นะครับ และเอฟเฟกก็ด้วยครับ โกงอยู่โกงอยู่ อันนี้พลังงานพื้นฐานนะครับ พลังงานพื้นฐาน อันนี้ก็อธิบายไปแล้วครับ เนโม อ่า ตัวที่ผมรอคอยมาถึงแล้ว โคเลดอน อี เอ็กซ์ นั่นเองครับ เอ่อ skill Spirit Beam นะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ โอ้มองไม่ชัดเยอะเลย Spirit Beam นะครับ โปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามสองตัวจะได้รับ damage ยี่สิบ ด้วยครับ จะไม่นำจุดอ่อนและความต้านทานมาคิดนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ โอ้ แล้วก็ต่อไปนะครับ ไกอาเพชรนะครับ สองร้อยสามสิบ damage นะครับ แต่โปเกมอนตัวนี้จะได้รับ damage สามสิบ ด้วยนะครับ ต่อเลยแล้วกันครับ แล้วก็อันนี้พลังงานพื้นฐานนะครับ แล้วก็เรียวรู้ที่ผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว อืม โมโนคุราเกะ อ่า อีกตัวหนึ่งที่ อยู่ใน อี เอ็กซ์ Compact Deck ของโคเรดอนนะครับพาวเดียเคนทารอส skill เขาพิโรธนะครับ damage จะเพิ่มตามจำนวน damage ที่อยู่กับโปเกมอนนี้คูณสิบนะครับ ก็ถือว่าโกงใช้ได้นะครับ แล้วก็ Combat Tackle นะครับ damage ร้อยสามสิบ แต่โปเกมอนตัวนี้จะได้รับ damage สามสิบ ด้วย อันนี้พลังงานพื้นฐาน Super Ball อันนี้ Electric Generator นะครับ ดูการ์ดห้าใบบนสุดของกองการ์ดนะครับ เลือกพลังงานไฟฟ้านะครับ ได้สูงสุดสองใบในนั้น ติดที่โปเกมอนไฟฟ้าบน bench ตามใจชอบ การ์ดที่เหลือใส่เข้าไปใน กองการ์ดแล้วก็สับตามใจชอบนะครับ อันนี้พามอด อันนี้พาโมนะครับร่างหนึ่งของพามอดต้องใช้ดีๆนะครับ นี่ก็เหมือนกัน แล้วก็เนโมครับ จบแล้วครับ สำหรับการรีวิวก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ